ระบบเจ้าสำนักต่างมิติ ตอนที่ 73 วันต่อมาในช่วงหลังเที่ยงกลุ่มของหนิวชิงได้กลับมาที่ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านอีกครั้งเพื่อฟังคำตอบ แต่พอพวกเขามาถึงพวกเขาก็ต้องประหลาดใจเพราะนอกจากผู้ใหญ่บ้านแล้วยังมีชายอีกคนหนึ่งรอพวกเขาอยู่ด้วย คนคนนั้นคือ ลู่เฉิน เขามาเพื่อทำตามคำสั่งของไปลู่หลิน พอกลุ่มของหนิวชิงรู้ว่าลู่เฉินเป็นใครพวกเขาก็เนื้อตัวเกรงกันขึ้นมาอย่างฉับพลัน ลู่เฉินไม่ได้รับรู้ถึงท่าทีเก้ๆกังๆของคนทั้งกลุ่มเขาได้บอกกับอีกฝ่ายไปว่าหากต้องการจะตั้งถิ่นฐานเป็นคนของที่นี่ทางสำนักก็ไม่ขัดข้องแต่อย่างใด ขอเพียงทำตามกฎระเบียบของหมู่บ้านได้พวกเขาก็สามารถกรอกเอกสารทำสำมะโนครัวของพวกเขาได้เลย โดยที่ลู่เฉินได้ถามย้ำให้แน่ใจว่าอีกฝ่ายคิดดีแล้วใช่ไหมที่จะลงหลักปักฐานแบบจริงๆจังๆกลุ่มของหนิวชิงเองที่ได้ฟังต่างก็พากันพยักหน้าราวกับไก่จิกข้าวสารไม่ปริปากพูดอันใดแม้แต่คำเดียว เห็นแบบนั้นลู่เฉินก็พยักหน้าให้กับทุกคนก่อนจะพูดต่อว่าทางสำนักจะเป็นคนจัดการเรื่องที่อยู่อาศัยให้พวกเขาเองพวกท่านแค่มากรอกข้อมูลของพวกท่านเอาไว้ก่อนแล้วทางสำนักเทียนหลงจะออกเงินและหาคนมาสร้างบ้านเรือนเอาไว้ให้พวกเขาเอง แค่ทนรอจนกว่าจะเสร็จเพียงเท่านั้น เรื่องนี้ทำให้หนิวชิงและอีก4คนที่มากับเขาได้ฟังก็รู้สึกประหลาดใจ จึงได้ถามกลับไปอย่างกล้ากล้ากลัวกลัวว่า ทางสำนักเทียนหลงจะรับผิดชอบเรื่องทั้งหมดเลยงั้นหรือ หรือว่าทางสำนักมีจุดประสงค์แอบแฝงอันใดอยู่กันทั้ง5คนต่างพากันคิดกันไปต่างๆนานา ทางลู่เฉินที่ได้ยินคำถามของอีกฝ่ายก็มีสีหน้าแปลกไปเล็กน้อยจึงได้ถามกลับไปว่า พวกท่านไม่รู้หรือว่าพื้นที่รอบเขาหัวตัดนี้เป็นพื้นที่ส่วนตัวของสำนักเทียนหลงที่ได้รับการอนุมัติจากทางอาณาจักรแล้ว ทางด้านหนิวชิงก็ตอบกลับมาว่าพวกเขารู้อยู่แล้วว่าเป็นแบบนั้นถึงจะไม่รู้ถึงขั้นที่อาณาจักรยกกรรมสิทธิ์ให้แบบเป็นทางการก็ตาม แต่พวกเขาก็ยังสงสัยว่ามันเกี่ยวอะไรกับการสร้างบ้านให้พวกเขาจึงได้ถามลู่เฉินกลับไปตรงๆลู่เฉินจึงบอกว่าในเมื่อเป็นพื้นที่ของสำนักสำนักก็ต้องจัดการเองเหมือนกับเมืองเฟิงอยู่พื้นที่ต่างๆก็ต้องถูกแบ่งสรรด้วยอำนาจของเจ้าเมือง แต่นั่นก็ไม่ได้อธิบายเลยว่าทำไมทางสำนักถึงได้ออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมด เห็นได้ชัดเลยว่าทางเมืองต่างๆเจ้าเมืองเป็นผู้กุมอำนาจในการจัดแบ่งพื้นที่และการตัดสินใจอื่นๆก็จริง แต่พวกเขาก็ไม่ได้เป็นคนสร้างทั้งเมืองเสียหน่อยพวกเขาแค่สร้างของที่พวกเขาต้องการและจำเป็นที่ต้องใช้ก็เท่านั้นไม่เคยสร้างบ้านให้กับผู้อยู่อาศัยใหม่เสียหน่อย เต็มที่ก็ได้แค่พื้นที่ส่วนหนึ่งกับเต็นท์ผ้าโง่ๆสำหรับผู้ย้ายถิ่นฐานก็เท่านั้น แต่เท่าที่ฟังจากที่ชายตรงหน้านี้พูดมันเหมือนกับว่ามันจะเป็นการสร้างอีกชุมชนขึ้นมาเสียด้วยซ้ำก็ณจุดเริ่มต้นมันมาจากการย้ายหมู่บ้านนั่นแหละเพราะท่านเจ้าสำนักเป็นคนออกแบบผังหมู่บ้านด้วยตัวเองหลังจากมีคนย้ายเขามาเรื่อยเขาจึงออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดเพื่อไม่ให้ใครสร้างอะไรขึ้นมาอย่างไม่เป็นระเบียบ ได้ยินเช่นนั้นทั้งห้าคนต่างก็พากันนึกย้อนไปถึงภาพในหมู่บ้านที่มีพื้นที่กว้างขวางเป็นระเบียบจำง่าย แถมถนนในหมู่บ้านก็ยังปูพื้นอีกบอกตามตรงถ้าที่นี่มีขนาดใหญ่กว่านี้จะมีคนเข้าใจผิดว่าที่นี่คือเมืองหลวงก็โทษคนเหล่านั้นไม่ได้ แถมพวกเขายังเห็นว่ามีแหล่งน้ำที่ไหลผ่านในหมู่บ้านอีกด้วยนี่ก็เป็นการวางแผนเอาไว้เช่นกันสินะ ทั้งห้าคนรู้สึกประทับใจ เอาล่ะเรื่องนั้นข้าว่าพวกท่านน่าจะเข้าใจแล้วเรามาที่อีกเรื่องเถอะพอดีมีข้าได้รับคำสั่งมาจากสำนักหวังว่าทุกคนจะรับฟังกัน หลังจากพูดจบลู่เฉินก็เริ่มอธิบาย เขาบอกว่าไปลู่หลินมีความคิดที่ว่าจะสร้างถนนทางตะวันออกเพื่อจะได้มีเส้นทางไปยังเทือกเขาสี่ยอดถึงจะไม่ได้สร้างไปไกลถึงขนาดนั้นก็ตาม เพราะจุดประสงค์ก็คือที่ที่สามารถล่าสัตว์อสูรได้มันจึงไม่จำเป็นต้องไปถึงเทือกเขาสี่ยอดเพราะพื้นที่ระหว่างทางจากเมืองเฟิงอยู่กับเทือกเขาสี่ยอดนั้นก็มีสัตว์อสูรอาศัยอยู่เช่นกัน แม้จะเป็นอสูรระดับต่ำที่มีแต่ระดับหนึ่งเป็นส่วนใหญ่แต่มันก็พอจะทำเงินได้และถึงจะราคาไม่ได้สูงมาก แต่หากล่าได้จำนวนมากๆก็พอจะเป็นรายได้ที่เลี้ยงดูตัวเองได้ดีเลยทีเดียว ซึ่งพออธิบายเรื่องนี้ให้กับกลุ่มของหนิวชิงไปพวกเขาก็มีสีหน้างุนงงว่าจะมาบอกพวกเขาทำไมจะให้พวกเขาไปเป็นกรรมกรสร้างถนนหรือ เห็นอีกฝ่ายมีท่าทีงุนงงลู่เฉินจึงได้กล่าวว่า พวกท่านน่าจะรู้ว่าเขตเฟิงอยู่นั้นไม่มีสัตว์อสูรให้ล่าเหมือนกับเขตอื่นใช่หรือไม่ ทั้งห้าคนพยักหน้า ท่านเจ้าสำนักคาดว่าในอนาคตจะมีผู้บ่มเพาะวงเวียนมาเรื่อยๆดังนั้นความวุ่นวายหลายอย่างน่าจะเกิดขึ้น อย่างแรกเลยก็คือการหารายได้หากเหล่าผู้บ่มเพาะไม่มีรายได้เพื่อใช้ซื้อหาสิ่งของต่างๆปกติพวกเขาก็จะไปล่าสัตว์อสูรมาขายใช่ไหม แต่ที่นี่ไม่มีเขตที่สัตว์อสูรอาศัยอยู่ ดังนั้นทางเจ้าสำนักจึงคิดที่จะเปิดเส้นทางทางตะวันออกให้เดินทางได้ง่ายเพื่อให้เหล่าผู้บ่มเพาะมีเส้นทางหาเงินกันไม่งั้นอาจจะมีคนทำอะไรไม่ยั้งคิดอย่างการแย่งชิงก็เป็นได้ ทั้งห้าคนต่างพากันเห็นด้วยกับความคิดนี้ ดังนั้นที่ท่านเจ้าสำนักให้ข้าพูดเรื่องนี้กับพวกท่านก็เพราะอยากจะหาอาสาสมัครที่จะเดินทางไปพร้อมกับเหล่าคนงานเพื่อคอยสอดส่องอันตรายพูดเช่นนี้ท่านน่าจะเข้าใจ แบบนี้นี่เองข้าเข้าใจอยากให้เราเป็นผู้ระวังภัยในตอนที่คนงานกำลังก่อสร้างสินะหนิวชิงกับทั้งสี่คนต่างพยักหน้าให้กับลู่เฉิน แล้วก็ท่านเจ้าสำนักมีข้อเสนอให้พวกท่านท่านเจ้าสำนักคิดที่จะสร้างกลุ่มองค์กรหนึ่งขึ้นมาเป็นกลุ่มที่คอยดูแลพื้นที่นี้คล้ายกับว่าเป็นกลุ่มผู้พิทักษ์ของหมู่บ้านอะไรทำนองนั้นนั่นแหละ หากท่านสนใจหลังจากกลับไปพูดคุยกับกลุ่มคนที่เหลือแล้วก็สามารถมาแจ้งที่ท่านผู้ใหญ่บ้านได้และก็ไม่ต้องกังวลหากท่านไม่สนใจก็ยังคงเข้าเป็นชาวบ้านของที่นี่ได้เหมือนเดิม ท่านผู้ดูแล มีอะไรหรือ องค์กรที่ท่านกล่าวถึงหมายถึงกองกำลังภายนอกของสำนักใช่หรือไม่หนิวชิงเอ่ยถามด้วยดวงตาที่เป็นประกาย จะว่าอย่างนั้นก็ได้ ได้ยินคำตอบของลู่เฉินกลุ่มของหนิวชิงก็พากันขนลุกซู่ขึ้นมาด้วยความตื่นเต้นพวกเขาไม่คิดเลยว่าจู่ๆจะมีลาภลอยโผล่มาเช่นนี้ ได้เป็นกองกำลังภายนอกของสำนักที่แข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักรแบบนี้มีอะไรที่พวกเขาต้องกลัวอีกไหมเมื่อมีคนหนุนหลังที่แข็งแกร่งถึงเพียงนี้ ทั้งห้าคนต่างจากไปด้วยท่าทีที่ตื่นเต้นยินดีแบบเก็บอาการกันเอาไว้ไม่อยู่ ในเวลาเดียวกันทางด้านไปลู่หลินก็ได้รับจดหมายมาสองฉบับ ฉบับแรกมันเป็นจดหมายจากเจ้าเมืองเฟิงหยู ซึ่งมันเป็นจดหมายตอบกลับจากการที่ไปลู่หลินได้ให้คนไปส่งสารหาทางเจ้าเมืองเมื่อวานนี้ในตอนที่เขาตัดสินใจจะสร้างถนน โดยข้อความที่ส่งไปก็ได้แจ้งสถานการณ์ปัจจุบันของทางเขาหัวตัดกับสิ่งที่เขาคาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ให้กับทางเจ้าเมืองฟัง ว่ามันน่าจะมีผู้คนพากันหลั่งไหลเข้ามากันอย่างมากมายเพราะพลังจิตวิญญาณที่สำนักของเขาเป็นสาเหตุ โดยที่คนเหล่านี้นั้นก็หมายถึงเหล่าผู้บ่มเพาะไม่ใช่ชาวบ้านอพยพเหมือนที่เพิ่งเกิดขึ้น เขาจึงอยากจะขยายขนาดของหมู่บ้านเพื่อรองรับเหล่าคนที่จะมารวมตัวกันที่นี่เพราะพื้นที่รอบตีนเขานั้นก็ถูกใช้ไปจนหมดแล้ว เขาจึงอยากจะขออนุญาตใช้พื้นที่เพิ่ม แม้จะไม่คิดว่าจะสร้างบ้านเรือนสำหรับผู้บ่มเพาะที่จะแห่กันมาที่นี่เพราะเขาคิดว่าคนเหล่านี้คงจะแค่ต้องการพลังจิตวิญญาณเพียงเท่านั้นคงไม่ได้อยากมาลงหลักปักฐานจริงๆไปลู่หลินจึงคิดที่จะสร้างพวกโรงแรมร้านอาหารร้านเสื้อผ้าร้านตีเหล็กและสิ่งอื่นๆขึ้นมาแทน เพราะเขาคิดว่าเหล่าผู้บ่มเพาะที่จะแห่กันมาน่าจะพอมีเงินติดตัวกันพอสมควร และของพวกนั้นน่าจะขูดรีดคนเหล่านี้ได้ เพราะทางชาวบ้านของหมู่บ้านซิงหลานเองก็ต้องการรายได้ไว้เลี้ยงปากท้องพวกเขาเช่นกัน ดังนั้นไปหลูหลินจึงฉวยโอกาสจากเรื่องวุ่นๆนี้เพื่อสร้างงานให้กับพวกเขา ส่วนเรื่องการสร้างถนนไปลู่หลินก็บอกรายละเอียดไปอย่างชัดเจนว่าจุดประสงค์คืออะไรและทางสำนักเทียนหลงจะรับผิดชอบเรื่องเงินทุนการสร้างเอง ซึ่งทางเจ้าเมืองก็ได้ตอบกลับมาสั้นๆว่าเขาสามารถทำตามที่เขาต้องการได้เลยส่วนเรื่องพื้นที่จะใช้เท่าไหร่ก็ใช้ไป เมื่อได้ตามที่ต้องการแล้วก็แจ้งกลับไปทางเจ้าเมืองเดี๋ยวเขาจะจัดการเรื่องเอกสารให้เอง ส่วนเรื่องถนนก็แน่นอนว่าทางเจ้าเมืองเฟิงอยู่นั้นก็เห็นดีเห็นงามด้วยแบบสุดๆหากไม่ติดว่าทางตัวเมืองยังไม่เรียบร้อยเขาก็คิดที่จะส่งคนมาช่วยเรื่องนี้เช่นกัน หลังจากอ่านข้อความตอบกลับจากจดหมายของเจ้าเมืองจบแล้วไปลู่หลินก็เปิดจดหมายอีกฉบับ ตัวจดหมายถูกปิดผนึกมาอย่างดีด้านหลังซองจดหมายมีขี้ผึ้งที่มีสัญลักษณ์รูปล้อเกวียนถูกประทับเอาไว้อยู่ซึ่งบ่งบอกได้เป็นอย่างดีเลยว่าเป็นจดหมายมาจากที่ไหน ซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นจดหมายจากหอการค้าเกวียนทอง โดยผู้ที่เขียนนั้นก็คือประธานอู่ นี่เป็นเพราะเมื่อวานเขาไม่ได้แค่ส่งคนไปหาเจ้าเมืองเพียงเท่านั้นแต่ยังส่งคนไปหาประธานอู่อีกด้วย ซึ่งจุดประสงค์ของไปลู่หลินก็คืออยากจะเชิญให้ประธานอู่ส่งคนมาเปิดสาขาของหอเกวียนทองที่หมู่บ้านซิงหลาน โดยระบุไปว่าอยากจะให้ทางนั้นทำเป็นร้านประเมินและรับซื้อสินค้าเป็นหลัก โดยที่สินค้าส่วนใหญ่จะเป็นวัตถุดิบจากสัตว์อสูร จากนั้นก็เขียนรายละเอียดเกี่ยวกับสิ่งที่เขาจะทำแบบเดียวกับที่แจ้งกับทางเจ้าเมืองเฟิงอยู่ให้ทางประธานอู่ได้รับรู้ ซึ่งจดหมายของประธานอู่ก็ไม่ได้มีอะไรมากเขาเพียงแค่ตอบตกลงมาพร้อมกับบอกว่าจะส่งอู่เย่เอ๋อมาเป็นคนดูแลเรื่องสาขานี้และจะให้นางเข้ามาคุยไกไปลู่หลินหลังจากหาคนมารับช่วงต่อของนางได้ที่สาขาหลัก โดยระบุมาว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ 2-3 วัน เห็นทั้งสองฝ่ายตกลงกับเขาไปลู่หลินก็ถอนหายใจยาวออกมาอย่างโล่งใจ โดยเฉพาะทางประธานอู่อันที่จริงเขาไม่จำเป็นต้องมาเปิดสาขาที่นี่ก็ได้เพราะถึงยังไงหากถนนที่ไปลู่หลินคิดจะทำมันเสร็จสมบูรณ์ขึ้นมาแล้ว ต่อให้ไม่มีร้านสาขาที่คิดจะทำนี้เหล่าผู้บ่มเพาะที่ออกไปล่าสัตว์อสูรนั้นก็ยังสามารถเข้าไปขายของพวกนี้ภายในเมืองได้อยู่ดี ซึ่งเรื่องนี้ไปลู่หลินเองก็รู้ดีเพียงแต่ว่า ความหนาแน่นของพลังจิตวิญญาณที่มากกว่าปกติในพื้นที่นี้นั้นมันน่าจะดึงดูดจิตใจของเหล่าผู้บ่มเพาะได้มากโขอยู่ เขาคิดว่าหากมีร้านรับซื้ออยู่ที่นี่ต่อให้มีราคาที่ถูกกว่าไปขายในเมืองอยู่บ้างคนเหล่านั้นก็น่าจะขายสิ่งที่พวกเขาล่ามาได้อยู่ดีเพื่อแลกกับความสะดวกเพราะถึงยังไงระยะทางระหว่างหมู่บ้านซิงหลานกับเมืองเฟิงอยู่ก็ห่างกันอยู่กว่า5 กิโลเมตร แม้จะฟังดูไม่ไกลมากสำหรับการเดินทางระยะสั้น แต่เหล่าผู้บ่มเพาะที่เหน็ดเหนื่อยจากการล่าย่อมยินดีที่จะแลกส่วนต่างนั้นกับความสะดวกสบายอยู่แล้วเพราะถึงยังไงพวกเขาก็ต้องกลับมาที่หมู่บ้านซิงหลานอยู่ดีเพราะความต้องการของพวกเขาคือพลังจิตวิญญาณที่หนาแน่นในพื้นที่นี้ และนี้จึงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่เขาคิดจะสร้างพวกโรงแรมขึ้นมาในหมู่บ้านซิงหลานอย่างน้อยก็เพิ่มแรงดึงดูดสำหรับเหล่าผู้เหนื่อยล้าเข้าไปอีก หลังจากอ่านจดหมายทั้งสองฉบับจบเรียบร้อยแล้วไปลู่หลินก็ได้เก็บมันไปก่อนที่จะเดินเข้าคอกกระต่ายของเขาไป ในวันถัดมาช่วงเวลาสายๆที่หน้าสำนักเทียนหลงก็มีคนกลุ่มหนึ่งมารวมตัวกันเป็นกลุ่มใหญ่ทันทีที่ได้เห็นคนกลุ่มนี้ผู้เฝ้าประตูทั้งสองคนก็มีสีหน้าสงสัย เพราะพวกเขาจำคนกลุ่มนี้ได้มันเป็นคนกลุ่มเดียวกันกับเมื่อวันก่อนที่มาถามพวกเขาเรื่องพลังจิตวิญญาณที่แผ่ออกมาจากสำนัก พวกเขาสงสัยว่าคนเหล่านี้มาทำไมอีกเขาจำได้ว่าเขาได้บอกคำพูดของศิษย์คนโตของเจ้าสำนักไปแล้วว่าไม่ให้มารบกวนใกล้ๆกับสำนักนี้ แล้วคนพวกนี้มากันทำไม อีกทั้งในครั้งนี้ยังมีผู้ใหญ่บ้านมากับพวกเขาด้วยหรือจะมีใครก่อเรื่องอะไรหรือเปล่านะ คนเฝ้าประตูทั้งสองต่างคิดในใจพร้อมกับย่นคิ้วมองไปที่กลุ่มคนที่กำลังเข้ามาใกล้กับสำนัก ทางด้านกลุ่มของผู้ฝึกยุทธที่นำโดยผู้ใหญ่บ้านนั้นหลังจากเดินเข้ามาใกล้กับประตูสำนักพวกเขาก็พากันหยุดเท้ากันอย่างพร้อมเพรียง ก่อนจะให้ผู้ใหญ่บ้านที่เดินนำหน้ามาเป็นคนเข้าไปแจ้งกับคนเฝ้าประตู หลังจากฟังเรื่องราวจากผู้ใหญ่บ้านแล้วคนเฝ้าประตูทั้งสองก็ประหลาดใจ นี่เจ้าสำนักคิดจะเอาคนพวกนี้มาเป็นกองกำลังงั้นหรือ แต่ประหลาดใจก็ส่วนประหลาดใจเมื่อรู้ว่าเป็นเรื่องของเจ้าสำนักผู้เฝ้าประตูทั้งสองก็ไม่รอช้าหนึ่งในนั้นรีบวิ่งเข้าไปในสำนักแล้วมุ่งตรงไปหาลู่เฉินในทันที หลังจากลู่เฉินได้รับแจ้งเรื่องนี้แล้วเขาก็วางงานที่เขาทำอยู่ลงก่อนจะขึ้นเขาไปหาไปลู่หลินจากนั้นก็ลงมาพร้อมกัน ที่หน้าสำนักเมื่อทุกคนเห็นลู่เฉินเดินออกมาพวกเขาต่างก็พากันใจเต้นตุบๆกันขึ้นมาเพราะพวกเขารู้ว่านี่อาจจะเป็นการก่อตั้งกองกำลังอย่างเป็นทางการก็เป็นได้ พวกเขาต่างมองไปที่ลู่เฉินกันเป็นตาเดียวด้วยจิตใจที่ลุ้นระทึก แต่พอเห็นลู่เฉินเดินเข้ามาใกล้ขึ้นด้วยพวกเขาก็เห็นว่ายังมีอีกคนเดินตามข้างหลังลู่เฉินออกมาด้วย บุรุษผิวขาวอายุราว20 ปีสวมมอพรสีน้ำเงินลักษณะเช่นนี้มันเหมือนกับคนที่พวกเขาได้ยินมาก่อน จากจิตใจที่ลุ้นระทึกเพราะความตื่นเต้นยินดีพอได้เห็นคนที่ตามมากับลู่เฉินพวกเขาตอนนี้ถึงกับรู้สึกกดดันกันอย่างบอกไม่ถูก นี่ไม่ใช่ว่าชายคนนี้แผ่แรงกดดันออกมาแต่อย่างใดแต่เป็นเพราะจากบุคลิกรูปลักษณ์และการแต่งกาย มันช่างตรงกับคนในข่าวลือที่แพร่ไปทั่วทั้งอาณาจักรอย่างไม่ผิดเพี้ยน ใช่คนในข่าวลือที่ว่าก็คือไปลู่หลินแม้คนพวกนี้จะรู้เรื่องเกี่ยวกับไปลู่หลินแต่พวกเขาก็ไม่เคยพบเคยเห็นไปลู่หลินมาก่อน จึงได้แต่คาดเดากันตามลักษณะที่ได้ฟังมา และเมื่อเห็นคนที่ตรงตามลักษณะนั้นพวกเขาจึงรู้สึกเกรงขึ้นมาเพราะข่าวลือที่โดนใส่สีไปนั่นเอง ผู้ใหญ่บ้านบุรุษด้านหลังท่านผู้ดูแลนั้นคือหนิวชิงกระซิบถามกับผู้ใหญ่บ้านด้วยเสียงอันแผ่วเบา นั่นคือท่านเจ้าสำนักไงท่านไม่เคยพบเขากันมาก่อนหรอกหรือผู้ใหญ่บ้านตอบกลับ ทางด้านหนิวชิงเองก็ได้แต่ส่ายหน้าปฏิเสธ พวกเขาเป็นผู้บ่มเพาะเนจรที่ไม่ได้อาศัยอยู่แถบนี้แต่แรกจะไปเคยพบคนที่ยิ่งใหญ่แบบนั้นได้เช่นไร ก็แค่ได้ยินข่าวลือมาก็เท่านั้น ในระหว่างที่หนิวชิงกำลังส่งยิ้มแห้งๆให้กับผู้ใหญ่บ้านอยู่นั้นไปลู่หลินกับลู่เฉินก็เดินมาถึงประตูสำนักเป็นที่เรียบร้อย ระบบเจ้าสำนักต่างมิติเป็นผลงานที่ช่องนิยายมือใหม่หัดแต่งขึ้นมาด้วยตัวเองเป็นครั้งแรกหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย และทางเราจะยินดีเป็นอย่างมากหากท่านแสดงความคิดเห็นกดถูกใจและกดติดตามให้กับเราช่องนิยายมือใหม่